ถ้าไรอันกาจบัณฑิต มาเซ็นทรัลพระราม 9อยากทราบว่า จะมากันสักกี่คนคะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ไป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 ค่ะ ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับข่าวดีข่าวดังข่าวปังของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ เมื่อมีคำถามก็ย่อมมีคำตอบ และเป็นคำตอบที่อ่านแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ คุณพ่อพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับของน้องไรอัล ขอขอบคุณโพสต์จาก คุณแม่พี่ไรอัลกับน้องแพทริก และเครดิตโพสต์จากเซ็นทรัลพระราม 9ขอบคุณมากครับ ในโพสต์เขียนบอกว่า ถ้าไรอัลกาจบัณฑิต มาเซ็นทรัลพระราม 9อยากทราบว่า จะมากันสักกี่คนคะ จะได้กะถูกค่ะ ครับนี่ก็เป็นโพสต์ทางเซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ที่ได้โพสต์ถามคุณพ่อพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัล และก็มีคำตอบจากคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในใต้โพสต์นี้อย่างท่วมท้นและล้นหลามมากเลยครับ อย่างคอมเมนต์คุณแม่แม่ท่านนี้ก็บอกว่า น้องไรอัลลูกชายแห่งชาติ มาร้องเพลงที่เซ็นทรัลพระราม 9ห้างแตกแน่ค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า รายงานตัวแล้วจ้า น้องมาฉายาห้างแตกค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า รายงานตัวแล้วจ้า น้องมาฉายาห้างแตกค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ไป ค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ไปกันเยอะแน่ ไรอัลห้างแตกชื่อนี้มีอยู่จริง และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ห้างแตกแน่นอน เพราะศิลปินคือไรอัลจ้า และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ไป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 ค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ดีใจกับแม่ๆที่ได้ไปทุกท่านค่ะ แม่คนนี้แรงใจหน้าจอค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ไปจ้า เตรียมพื้นที่เยอะๆจ้า ไรอัลห้างแตกจ้า และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า บอกวันเวลาด้วยนะคะ อยากไปเจอตัวจริงค่ะ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า กะไม่ถูกค่ะ เพราะลูกชายเวลาออกคอนเสิร์ตที่ห้างสรรพสินค้าไหนก็ตาม แฟนคลับเยอะมากล้นค่ะ ครับ นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากคุณพ่อพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัล ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในใต้โพสต์นี้กันอย่างท่วมท้นล้นหลาม ซึ่งอ่านแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นละมุนใจมากเลยครับ คุณพ่อพ่อคุณแม่แม่ ต้องขอขอบคุณโพสต์จากคุณแม่พี่ไรอัล และเครดิตโพสต์จากเซ็นทรัลพระราม 9 ขอบคุณมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ